สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มาตามต่อแนวทางเลขสายบนครับพี่น้องเนาะพ่อบางพีครับผมครับเลขพ่อบางพีครับผมนอกจากจะมีรัฐบาลไทยก็มีแนวทางเล่าแม่นๆเด้อครับพี่น้องครับ เอางวดวันที่หนึ่งตุลาคมครับพี่น้องเนาะเลขเด่นพออย่าเผลออย่าผลาดครับผม พ่อบางพีครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกับเช่นเคยครับผม เก่ามาเชียร์ขอขอบพระคุณพอบางพี่เด้อครับผมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพ่อบางพีสายบนกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบางพี่ครับผม
ครับครับครับ
ครับพ่อ วันนี้เฮ็ดงานอยู่บ่พ่อ มื้อนี้
เฮ็ดคือเก่าหลายกะ
อ๋อ
บ่ก็บ่มีพนักงานดอกมื้อนี้วันอาทิตย์งานเริ่มเบาบางลงสักกะ
ครับ ดูแลโรงงานเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ครับผม เอาเลข อ่ารัฐบาลไทยงวดว่างหันกะ อ่าบ่ได้ลง ครับพี่น้องเนาะ
บ่
ครับ
เลขเลขไปส้นดับของพอที่มันสองสามหกน่ะพอแล้วบ่กล้าลงไปเลย
ครับ ครับผม
ตัวบัก
งวดนี้พ่อก็เลยอ่ามาแล้วครับพี่น้องเนาะ งวดนี้พ่อก็โล่งแล้วครับผมมั่นใจระบาดนี้ครับผม เพราะว่าอ่าชุดชุดหมูชุดที่พ่อเก็งไว้งวดว่างหันมันก็ผ่านไปแล้วครับผมครับ
แต่เขาลักลอยแล้วเนาะไอ้ตัวศูนย์แปดเก้าเนาะ
ครับผมครับ
เขาลักจริงเขาบ่หลุดไป
เด่นก็ถือว่ามาอยู่ครับผม
แต่ว่าไอ้ตัวมันไปลกตกดับที่ใดสูตรน่ะมันเป็นสองสามหกมันเป็นไปทั้งล่างทั้งบนเลย
ครับ
ที่พ่อเขาสองสูตรเราประกบกัน
มันก็สิบ่มาอีกเนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะผ่านไปแล้วบัดนี้ส่วนมากก็สิดับอยู่บัดนี้ครับ
คิดว่าบัดนี้แต่มันมันไปส้นดับมันก็เล่นได้นะมันมันบ่ดับนะ
ครับผม
ก็คือเล่นมันก็สิเล่นง่ายกว่าเก่านี่
ครับ เอา
เอา เอาเลยเนาะ
ครับพ่อเลขสายบนครับผม
ตัวพอให้ไว้น้ำก่อนมาเชื่อมันหกหกศูนย์เจ็ดเอ้ยหกเจ็ดศูนย์เนี่ยเนาะ
อ่า
ตัวนี้
บ่ได้เบิ่งในไลน์เลยพ่อครับผม
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับผม เอาเลขหลักครับพ่อ
มันก็ ตัวเดียวตัวเดียวก็เลขเล่างวดนึงหันลาพี่หกหกเจ็ดศูนย์ตัวเดียวกันเลขไทยถือว่ามาส่งเดียวกันบ่
โอ้ครับผม
เออ
ครับ
เอาเอาเอาแถวเด่นบนเนาะ
ครับผม
เด่นตัวแถวเด่นนี่ละเด่นมันสามตัวเถอะ
ครับ
หกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์
ตัวประกบมันนั่นสามสี่เก้า
สามสี่เก้า
หนึ่ง
หนึ่งครับผม
จับเนาะ
ครับพ่อ
หก
หกยังครับพ่อ
ศูนย์หก
ศูนย์หกครับผม
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สามหก
สามหก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามเก้า
สามเก้า
เก้าหก
เก้าหก
พอติกันไว้ สามหางเบิ่งกันเราก็เลขในสูตรนี่แหละเอาจากไปเห็นเป็นเก้าตัวมันก็บ่จะเป็นต้องเล่นกันได้นะแต่ว่าพอจะลงให้นะ
ครับผม
เจ็ดหกเจ็ดเก้าหกหก
เจ็ดหกเจ็ดเก้า หกหกครับผม
แต่กับเพราะว่าเน้นในเรียนเราปล่อยเน้นสองแถวบน
ครับพ่อ
แต่ลงกันไว้เอาจับไอ้ สามตัวเนาะ
ครับผมสามตัว
สี่หก
สี่ยังก็พ่อ
สี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์หกครับผม
เก้าหก
สี่เก้าหก
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
เรียนรักซี่หรอกครับเป็นพิจารณา พอปล่อยพอสี่หมด
เน้นหลักสี่ที่พอ
ลักลอยว่าครับปฏิจับใจเอาเอาเอาสี่ลักลอยไปชนมั้ง
หลักร้อยพอมีสี่ป่ะครับผม
พอพอว่าสี่นี่แล้วพอมักสี่หลายคนหนึ่งก็อันนี้อยู่แต่ว่าพ่อเขาจับไปใส่กันนั่น
ครับผม ครับ
แต่ว่ามักสี่ละหลาย
ครับ เน้นสี่เด้อครับพี่น้องหลักร้อยครับผม สี่
ตัวเด่นเนาะ
ครับพ่อ
ศูนย์หกหนึ่งหก
ศูนย์หกหนึ่งหก
ศูนย์เก้าเก้าหก
ศูนย์เก้าเก้าหก ศูนย์เก้าเก้าหกบ่พอครับผม
ศูนย์เก้าเก้าหกตัวพอเด่น
ครับผม
กับศูนย์หกหนึ่งหก
ครับพ่อ
สามตัวพอเด่นสี่ศูนย์หกสี่เก้าหก
สี่ศูนย์หกสี่เก้าหกครับ นี่แหละครับผม เลขเด่นสายบนเด้อครับพี่น้อง ครับ
พอมาหกกับศูนย์ตัวนั้นเล็กกว่านี้
ถ้าถ้าวิ่งแล้วพ่อ
วิ่งหกกับศูนย์นี่แล้ว
วิ่งหกกับศูนย์ครับผม ครับ วิ่งหกกับศูนย์ นี่แหละครับผม เลขเลขล่างมีบ่ครับพ่อ
เลขล่างเลขล่างแปดเก้า
แปดเก้านี่ตัวเด่นบ่พ่อ
จับเลยแล้วนี่
อ๋อครับผม ล่างแปด
แปดเก้า แปดเก้าแปดศูนย์
แปดเก้าแปดศูนย์
แปดสาม
แปดสาม
ตามนี่ละ
ครับผม
กันกันมักเน่งก็พอนี่ตามรักกันมันมันเป็นแบบงวดที่แล้วเนี่ยแปดแปดศูนย์ไม่เป็นโรคไปถึงดับเพิ่นหรอว่าเขาเอาแปดเก้าอะไรนี่เมนตลอด
ครับเน้นๆแปดเก้าเนี่ยนะครับผม
แปดศูนย์หัวดับอยู่แต่ว่าพอว่าที่รับบ่อยู่แม่เพราะมันเป็นตัวเด่นพอนะศูนย์
ครับผม นี่นะครับพี่น้องเนาะอย่าสวนดับเด้อครับผม ครับเลขหางเดียวแปดศูนย์
แปดศูนย์ตัวเด่นตัวเด่นพอคือศูนย์เหรอ
พิจารณาเบิ่ง ครับ
พองวดแล้วมันลงรางงวดนี้มันติดรางติดบนนะ
ศูนย์ที่พอ
แม่น
ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะ จังใดกับไม่น่าพลาดครับผมเลขของพอครับสายบน เอาเก่ามาเชียร์กะสิรบกวนพอสำนีเด้อครับผม ครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณพอบางพี่เด้อครับผมงวดนี้จังใดก็ให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพอ
ครับครับ
ครับผมครับพอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขสายบนพอบางพี่ครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะเลขตั้งหลักจับตาดูให้ดีเด้อครับผมครับ แถวแรกหกเจ็ดศูนย์ครับผมแถวสอง สาม สี่ เก้าแล้วก็ หนึ่งไต่เลขสี่ครับพี่น้องเนาะครับวิ่งบนหกกับศูนย์ครับ จับคู่ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก ศูนย์ เก้า สาม เก้า เก้า หกครับผม กันเจ็ด หก เจ็ด เก้าและหก หก ตัวเน้นพอมีศูนย์ หก หนึ่ง หกครับพี่อ่าศูนย์ หก ศูนย์ เก้าแล้วก็เก้า หกครับผม สามตัวบนสี่ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หกและหนึ่ง ศูนย์ เก้าเน้นสี่ ศูนย์ หก สี่ เก้า หกครับ เลขล่างนี่พอจับให้สามหางเด้อครับพี่น้องแปด เก้า แปด ศูนย์กับ แปด สามครับผม เน้นที่แปด เก้ากับแปด ศูนย์ ครับ เอาท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมโชคดีเด้อครับพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์หรือว่าอูน้ำชัยครับพี่น้องเนาะให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันสองตัวสามตัวเด้อครับผมหนึ่งตุลาคมหกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ